เดี๋ยวก่อนที่จะไปดู456ผมให้ดูตารางก่อนว่าตรงกันหรือยังนะ อาจารย์ดูตรงนี้เนี่ย marker 1 108 108 marker 2 104.25 104.25 marker 311.15ตรงกัน marker 414.35 แล้วก็ถัดมา marker 5ก็เป็น 115.20 marker 6เป็น 117.70 อ้าว นะ คราวนี้มาดู หลังจากที่เราใส่ถังไปเรียบร้อยแล้ว
ใช่
นะมีผลเปลี่ยนแปลงคือ 456 นอนนิ่งเลยนะมิดเลยครับ
ใช่
noise floor ของเดิม โดเดโดเดอยู่นะครับ แตกต่างกันนะครับ
456ในความถี่ของคลื่นอื่น
ก็เป็น intermod ของพระอาจารย์ที่ครั้งที่แล้วที่จำได้ว่าปิดแล้วก็ยังโผล่มา
เห็นแล้วก็ยังโผล่นะ
ใช่ครับเดี๋ยวดูว่ามันใช่เปล่า ปิดแล้ว ไม่ให้ปิดแล้วก็ยังโผล่ปิดแล้วก็คือหายนั่นแหละผมพูดผิด ปิดแล้วหาย
พอเปิดขึ้นแล้วก็ขึ้นมาอีก
ใช่อันนี้ปิด อันนี้ปิด รูปที่แล้วปิด
ใช่
ก็คือ marker 2เนี่ยปิดก็คือมันจะร่วงลงมามันก็หาย4 5 6หาย
ใช่
ส่วนในเบอร์3เนี่ยยังอยู่เพราะว่ามันไม่เกี่ยวกับเราเบอร์3ก็ยังคงอยู่ เพราะว่าไม่เกี่ยวกับเรานะครับ4 5 6หาย รูปนี้ก็ยังปิดอยู่รูปที่เปิดเปิดแล้ว เปิดแล้ว4 5 6มาเลย
มาเลย
4 5 6มาเป็นขบวนเลย
อันนี้คือตอนนี้ยังไม่ได้ใส่ถังกรอง
ยังไม่ได้ใส่ยังไม่ได้ใส่ อันนี้หลังจากใส่ไปแล้ว4 5 6นอนนิ่งเลย
ใช่
ครับก็ถือว่า มีประสิทธิภาพในการ ลดสัญญาณรบกวนให้อยู่ในเกณฑ์ตามมาตรฐานที่กำหนดนะครับ
นี่คือ พระผู้ต้องการอยากจะได้
ลบ เดี๋ยวมาดู4 5 6ว่ามันเท่าไหร่ถ้าดูจากน้อยฟอร์ตรงนี้ก็4 5 6เดี๋ยวผมเปิดให้มันค้างไว้หน่อย แมทโฟ4 5 6 4 5 6นู่นลบ89ลบ90นู่นนะครับของเดิมตอนนั้นลบ77 75 77 นะครับ -90นี่ไม่ใช่ธรรมดานะ-89เนี่ย นอนหลับสบายนะครับ
สบายนะ
หลับสบายครับ
แต่เท่าไหร่นะ
ก็นั่นน่ะ-89
ถ่ายรูปไว้ด้วยนะ เดี๋ยวก็จะเทียบหลังก่อนกับหลัง
แสดงว่าสัมฤทธิ์ผล
ไม่ผลนะ
ครับ
มีแต่คสชให้ใบ อนุญาตออกไปรับรองได้ออกได้เลยเนี่ย
ออกได้เลยครับตรวจแพทย์คุณผ่านเลยครับสถานีนี้ครับ อาจารย์ผ่านได้เลย จริงๆถ้าเกิดมีใครอยู่ที่สถานีปลดสายออกนี่เราจะเห็นชัดเลย ก่อนกับหลังเป็นยังไงบ้าง
แต่ว่าตอนนี้รัฐบาลก็ว่าเคลียร์นะ